โอเคครับ ต่อไปเป็นการใช้แผ่น accessory นะครับ หรือแผ่นเซนเซอร์ครับ ในการติดหุ่นแล้วก็ให้เซนเซอร์เนี่ยมันข้ามเองครับ โดยไม่ต้องใช้รีโมทนะครับเนาะขั้นตอนนี้เราไม่ต้องใช้รีโมทนะครับเอาละ ที่ใช้ใช้อย่างนี้ครับ ตัวตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับมันจะแปะกับตัวหุ่นครับนะเราจำลองโดยไม่แปะให้ดูก่อนนะครับ จะได้เข้าใจหลักการทำงานนะครับหลักการของมันเนี่ยเซนเซอร์ตัวมันจะเป็นแผ่นลักษณะแบบนี้ครับ นะครับ สองอันนี้จะเป็นแม่เหล็กครับ ติดกับตัว ติดกับตัวแผ่นเซนเซอร์เนี่ยเพื่อแปะกับหุ่นครับ ถ้าเราเปิดเครื่องครับ ผมจะแปะเครื่องให้ดูครับ เปิดเครื่องปึ้ง
ติดแผ่นอิเล็กโทรดตามรูปที่แสดง
แล้วแผ่นมาแปะครับ
ติดแผ่นอิเล็กโทรดตามรูปที่กำลังวิเคราะห์กำลังวิเคราะห์ติดแผ่นกำกำลังวิเคราะห์คลื่นไฟกำลังวิเคราะห์คลื่นไฟกำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ
เครื่องจะข้ามจังหวะการวิเคราะห์หัวใจเลยครับ
ติดแผ่นอิเล็กโทรดกำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ
มันจะข้ามอัตโนมัตินะครับ
ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย แนะนำให้ทำการช็อก ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย กดปุ่มช็อก
หนึ่งฉันถอย
กดปุ่มช็อค
สองคุณถอยสามทุกคนถอย
เดี๋ยวนี้ ช็อกแล้ว แตะตัวผู้ป่วยได้แล้ว เริ่มต้นทำ cpr ปั๊มหัวใจ สามสิบ ครั้ง
ขั้นตอนจะข้ามเลยครับ แต่ถ้าเราเอาแผ่นออกครับ จากตัวเซ็นเซอร์ครับ มันจะหาหาเซ็นเซอร์ใหม่ครับ
ติดแผ่นอิเล็กโทรดตามรูปที่แสดง
เหมือนคนจริงเลยครับ อันนี้เหมือนของจริงเลยนะครับ
ติดแผ่นอิเล็กโทรดตามรูปที่แสดง
โอเคนะครับเดี๋ยวจะสาธิตกับหุ่นนะครับ ว่าจะแปะหุ่นยังไงให้มันติดนะครับ เอาละ เอาละ
ติดแผ่นอิเล็กโทรดตามรูปที่แสดง
เราปิดเครื่องก่อนนะครับเราปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องเราจะปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราต้องปิด เราแค่งับฝามันปิดแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้ใช้งานแบบนี้นะครับ เอาละ เราจะเอาแผ่นเซ็นเซอร์นะครับ มาติดกับหุ่นนะครับ โดยไม่ใช้รีโมทนะครับ โอเค ลอกหุ่นออกครับ เปิดฝาหุ่นครับ แล้วติดด้านหลังของตัวหุ่นนะครับ โอเค เอาละ ด้านนี้ของตรงนี้ของตัวหุ่นนะครับ ก็คือเป็นใต้ไหปลาร้าข้างขวาครับ กับใต้ชายโครงด้านซ้ายนะครับ ถ้าเราแปะตำแหน่งถูกนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ตำแหน่งถูกปั๊บเนี่ยเครื่องจะข้ามให้เลยนะครับ เอาล่ะ เรามาลองดูว่าข้ามจริงไหม พร้อมนะครับ เปิดฝาเครื่องครับ
ติดแผ่นอิเล็กโทรดตามรูปที่แสดง ติดแผ่นอิเล็กโทรดตามรูปที่แสดง ติดแผ่นอิเล็กโทรดกำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย
เครื่องจะข้ามได้อัตโนมัติเลยนะครับถ้าเราแปะตำแหน่งถูกนะครับ
แนะนำให้ทำการช็อก ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย กดปุ่มช็อก
หนึ่งฉันถอยสองคุณถอย
กดปุ่มช็อค เดี๋ยวนี้
สามทุกคนถอยครับ
ช็อกแล้ว แตะตัวผู้ป่วยได้แล้ว เริ่มต้นทำ cpr ปั๊มหัวใจ สามสิบ ครั้ง
เครื่องให้ปั๊มหัวใจครับสามสิบครั้ง ถ้าจะเป่าปากครับเครื่องก็จะ เปลี่ยนสัญญาณเป็นดังแท็กๆนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
ช่วยหายใจสองครั้ง
เป่าปากครับ หนึ่งครับ สองครับสัญญาณอื้อเนี่ยจะเป็นบอลหนึ่งวินาทีครับตาม guideline เป๊ะนะครับนะปั๊มไปเรื่อยครับจนครบสองนาทีครับอันนี้โดยไม่ต้องใช้รีโมทเลยนะครับ แต่มันจะข้ามขั้นตอนไม่ได้นะครับช่วยได้เยอะเลยโอเคครับอันนี้คือทักษะพิเศษของตัว aed Trainer ตัวใหม่นะครับขอบคุณครับ